เรียนครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กระผมนายธนกิจแดงดี
และกับผมนายอาริยเมธ ภูมิวงศ์
วันนี้พวกเราจะมาถอดบทประพันธ์เรื่องนิราศนรินทร์บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดโดยมีเนื้อความว่า ถึงตะนาวตระหน่ำซ้ำ สงสาร อรเอย จรศึกโศกมานาน เนิ่นช้า เดินดงท่งทางละหาน หิมเวศ สารสั่งทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำลานาง
จากบทประพันธ์ดังกล่าวมีคำศัพท์น่ารู้ดังนี้ หนึ่ง ตระหน่ำ หมายความว่ากระหน่ำหรือซ้ำเติม สอง หิมเวศ หมายถึง ป่า สาม สาร หมายถึงเรื่องราว สี่ ละหาน หมายถึงธารน้ำ ห้า โศก หมายถึงความทุกข์
ในวันนี้พวกเรามีเรื่องที่จะนำเสนอ